สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์อยู่กับวิวเขา ที่บ้านท่าช้างนะคะ นี่ค่ะ อยู่บ้านท่าช้างตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ กับวิวภูเขาช่ำๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกค่ะ ถ้าเป็นทิศใต้ก็จะเป็นวิวเขาใหญ่ยั่วๆแบบนี้ นี่ แปลงนี้นะคะสูงจากระดับน้ำทะเล 373 เมตรโดยประมาณค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะไม่เปลี่ยวค่ะ ห่างถนนธนรัตน์ 4 กิโลครึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ โฉนดคุดแดง 12 ไร่ 2 งาน 22 ตารางวาค่ะ แบ่งเป็นโฉนด2ใบนะคะ ทางเข้าเข้าทางนั้นค่ะ ของเราติดทางสาธารณะ2ด้านนะคะ เข้าออกได้2ทางค่ะ นี่อยู่ในแหล่งชุมชนก็จริง แต่พอเวลาเข้ามาแล้วก็มีความเป็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลยถ้าจะทำบ้าน สร้างบ้านขายทำพูลวิลล่านะคะ หรือว่าซื้อแบ่งกันญาติพี่น้องทำบ้านสวนทำบ้านพักตากอากาศได้หมดเลยค่ะ มองไปทางไหนก็เขียวเห็นไหมคะ ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นจะเป็นเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมค่ะคุณผู้ชม แปลงนี้ห่างจากร้านสะดวกซื้อนะคะ มินิบิ๊กซีเซเว่นประมาณ 2 กิโลค่ะ ตรงนั้นก็จะมีตลาดนัดชุมชน มีสถานีอนามัย โรงเรียน ร้านค้าร้านอาหารมากมายนะคะ ห่างจากถนนเส้นท่าช้างบุ่งเตย 500 เมตรค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาขับรถวนรอบแปลงนะคะคุณผู้ชม ไปทางไหนก่อนนะ เลี้ยวขวาก่อนนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ไม่เปี่ยวค่ะ น้ำประปาชุมชนไฟฟ้าภูมิภาคนะคะ ก็เชื่อมต่อมาได้เลย ห่างจากตรงนี้ 30 เมตรค่ะ ก็อยู่ในระยะที่สามารถเชื่อมต่อได้ถ้าคุณจะสร้างบ้านนะคะ ตรงนี้เมย์ขับมาทางทิศเหนือแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น ทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นเสาปูนไหมคะ นี่ค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ จะเป็นทางสาธารณะอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นแปลงนี้ติดถนน2ด้าน เดี๋ยวเมย์จะวนไปทางทิศตะวันออกค่ะ ดินเขาดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะถ้าเราอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะแล้วก็มองไปทางด้านทิศใต้ก็จะเห็นวิวเขาแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะฝนตกทุกฤดูค่ะเพราะฉะนั้น วัชพืชเนี่ยจะชอบมาก <laughs> วัชพืชจะชอบอยู่เขาใหญ่มากเลยนะคะ เป็นมุมมองจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะคะ นี่ค่ะ มองจากทิศตะวันออกนะคะ วิวทางทิศตะวันตกค่ะ ตรงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง เนื้อที่12ไร่2งาน22ตารางวานะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมก็ห่างจากถนนธนรัตน์ 4 กิโลครึ่งนะคะห่างจากท่าช้างนะคะก็จะเป็นพวกร้านสะดวกซื้อ โรงเรียนสถานีอนามัยก็เพียงแค่2กิโลค่ะเดี๋ยวเมย์จะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางนะคะ ว่าเข้าทางไหนออกทางไหน นั่งรถมาด้วยกันเลย <laughs> ไม่เก็บค่าโดยสารนะแต่นั่งนิ่งๆอย่าไหวติงแค่นั้นพอนะคะ ทางด้านนี้นะคะถนนสาธารณะ จะวิ่งชนแปลงของเรานะคะถนนสาธารณะเนี่ยจะกว้าง7เมตรค่ะคุณผู้ชมกว้าง7เมตรแล้วก็ไปเชื่อมกับ เป็นซอยที่เป็นถนนลาดยางเพียงแค่30เมตรเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นถนนหินคุกกว้าง7เมตรค่ะ ความลึกนะคะจากถนนลาดยางเข้ามาสู่แปลงเนี่ยเพียงแค่30เมตรเท่านั้นเองถ้าเลี้ยวซ้ายไปออฟฟิศ Mewika นะคะ เลี้ยวซ้ายไปเจอออฟฟิศ Mewika เลี้ยวขวา เราจะไปถนนเส้นท่าช้างบุ่งเตยกันค่ะ เมย์ไม่ตัดคลิปนะคะดูระยะจากของจริงเลย มีมอไซค์นำทางให้ด้วยนะคะเอาไม่เกี่ยว <laughs> เลี้ยวแล้วซ้ายมือนี้เขาก็มาทำพูลวิลล่านะคะทำเป็นบ้านพักตากอากาศกันเยอะมากเลยค่ะ ถนนลาดยางนะคะ ตรงนี้ประปาชุมชนไฟ มีไฟ3เฟสแล้วก็มีไฟแรงต่ำเพื่อที่จะดึงเข้าบ้านได้เลยค่ะ เห็นรถวิ่งหรือยังคะด้านหน้า ออกไปนิดเดียวค่ะก็จะเจอกับถนนเส้นท่าช้างบุ่งเตยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เหมาะว่าถ้าคุณจะมาทำเป็นบ้านพักนะคะบ้านพักตากอากาศบ้านสวน ได้เลย ไม่ไกลอาหารการกินก็คือสามารถอยู่ได้จริงและที่สำคัญราคาของเจ้านี้เขาก็มิตรภาพจริงๆนะคะก็ ถ่อมตนค่ะ <laughs> ถ่อมตนตรงที่ว่าอยู่ใกล้ชุมชนก็จริงนะคะแต่ว่าเข้าซอยไปนิดนึงเขาก็เลยขายเพียงแค่ไร่ละ 2,950,000 บาท 2.95 ล้านนะคะ โฉนดครุฑแดง 12 ไร่ 2 งาน 22 ตารางวา เจ้าของเสนอขายไร่ละ 2,950,000 บาทนะคะ ติดถนน 2 ด้าน โฉนดแบ่งเป็น 2 แปลงนะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง 2 แปลงเนี่ยเขาก็จะมีทางเข้าของแปลงแต่ละแปลง มาซื้อหุ้นซื้อหารกันได้เลยค่ะ ข้างหน้าไปอีกหน่อยก็จะเป็น ตลาดท่าช้างนะคะคุณผู้ชมต่อไปเนี่ยก็จะมีร้านค้าร้านอาหารผุดขึ้นมากมายที่โซนนี้ เพราะว่า เริ่มมีชาวบ้านมาขายกับข้าวขายของกันเยอะขึ้นนะคะ หน้าบ้านของตัวเองเนี่ย ก็จะดีเนาะบางคนก็ปลูกผักก็ช่วงเย็นๆก็เก็บผักมาขายแบบสดๆเลย ที่หน้าบ้านของตัวเองนะคะ ผลไม้ปลูกเองก็เอามาขายเอง ก็ เราก็จะได้ของที่สดใหม่นะ หรือว่าอยากจะไปช้อปปิ้งอาหารการกินในช่วงเย็นๆก็จะเป็นตลาดนัดชุมชนค่ะ จะอยู่ตรงสามแยกท่าช้างนะคะ ข้างหน้าเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเมย์พาวนดู ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะคะ จะไปเชื่อมกับถนน 3052 ไปตรงคีรีมายา ซ้ายมือสถานีอนามัยไม่ขอเรียกชื่อเดิมนะ สถานีอนามัยท่าช้าง ขวามือนะคะ เป็นตลาดนัดชุมชนค่ะคุณผู้ชม ขับตรงไปอีกนิดนึงข้ามสะพานไป ก็จะเป็นร้านกาแฟวิทินค่ะ ที่นั่นกาแฟอร่อยนะคะ Mewika confirm เดี๋ยวเมย์จะเลี้ยวรถกลับ ย้อนรถกลับนะคะ เห็นไหมคะตลาดนัดชุมชน สถานีอนามัย ที่นี่ก็คุณหมอก็มีไว้รองรับตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ ตรงสามแยกนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านท่าช้างนะคะ ก็มีตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถึงม.3 เลย เราเลี้ยวซ้ายไปนะคะ ก็จะไปเจอกับตลาดท่าช้างค่ะ ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นน้ำผุดนะคะ ถ้าออกซ้ายก็เป็นน้ำผุดแล้วก็ไปออกถนนธนรัตน์เลย แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปวงเวียนบ้านไร่ ไปออกไฟแดงหมูสีค่ะ เริ่มรู้เส้นทางหรือยัง <laughs> เมย์ก็พยายามพาคุณขับวนดูนะ เผื่อมีร้านกับข้าวอร่อยๆมาขายใหม่อะไรอย่างเงี้ย จะได้แนะนำ มีคนบอกว่าจบที่การกินนะ <laughs> เอ้าเรามาอยู่เรามาพักผ่อนเนี่ยมันก็ต้องกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องร้านตรงไหนอร่อยนี่เชื่อค่ะ เดี๋ยวเมย์จะ <laughs> รีวิวให้ดู ซ้ายมือนะคะจะเป็นมินิบิ๊กซีแล้วก็จะเป็นเซเว่นขวามือจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหมูสีนะคะ เส้นนี้เคยรีวิวหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็เผื่อบางท่านที่ยังไม่เคยเห็นไม่เคยชมกัน ขวามือเป็นศูนย์เด็กเล็กค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราขวาไปตามถนนหลักนะคะ ขวาไปจะไปวงเวียนบ้านไร่ไปออกไฟแดงหมูสี แต่ถ้าไปทางซ้ายค่ะ ไปทางซ้ายเราจะวิ่งผ่านน้ำผุดธรรมชาตินะคะ น้ำผุดที่เนี่ยเป็นสีฟ้าใสเห็นพื้นเห็นหินเห็นปลาเลยค่ะ มาอยู่ที่นี่นะคะ สามารถเดินออกกำลังกายมาเล่นน้ำหรือว่าจะปั่นจักรยานมาเล่นน้ำที่นี่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขับผ่าน นี่ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถของน้ำผุดนะคะซึ่งพื้นที่ค่อนข้างจะ จำกัดนิดนึงนะคะ น้ำผุดอยู่ข้างล่างค่ะ เนี่ยซ้ายมือเรา ตรงมาอีกนิดนึงจะเป็นปัญจคีรีนะคะ ใครที่อยากจะมา ฝึกสมาธิมาฟังเทศจากพระอาจารย์ หรือว่ามาใส่บาตรก็ข้างหน้านี่เลยค่ะ ปัญจคีรี วนรถก่อนนะคะ <laughs> นั่งนิ่งๆนะ นั่งนิ่งๆพานั่งรถเที่ยว เสียงในรถไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ เสียงในรถก็อาจจะคึกคักคึกคักไปนิดนึง รถก็เริ่มเก่าแล้วนะคะ คนก็เริ่มแก่แล้วล่ะ <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมคะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนที่เราสามารถอยู่ได้จริงค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เพลินๆเลยนะคะ มีที่เล่นน้ำด้วย ลอง search ดูค่ะ น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่สวยมาก อยากให้คุณได้มาชมกันแต่ว่าแนะนำว่าเป็นวัน <coughs> ธรรมดานะคะเสาร์ที่นี่ล้นค่ะ <laughs> คนเยอะมาก 2,950,000 ต่อรองได้นะคะต่อรองได้กับเจ้าของโดยตรง รูปแปลงของเขาก็เหมาะสำหรับการทำบ้านขายทำบ้านพัก อยู่กับญาติพี่น้องกับลูกกับหลานนี่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมวิวดีทำเลเขาก็สะดวกค่ะ นี่ถ้าเราออกจากน้ำผุดแล้วเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปวงเวียนบ้านไร่ ไปธนรัตน์ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปออฟฟิศ Mewika พาทัวร์นะคะ ตรงนี้ปั๊มน้ำมันค่ะ ซ้ายมือนี้ก็จะมีร้านขนมจีนนะคะ มี หมูมีไก่ เนื้อหมูเนื้อไก่สดนะคะจำหน่าย เส้นนี้เขาก็จะช่วงเย็นๆก็จะมีชาวบ้านเอาพืชผักผลไม้มาวางขายที่หน้าบ้านตัวเองค่ะ ช้อปปิ้งได้เลย ขับรถวนได้เลย <laughs> ช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการนั่งรถมาเป็นเพื่อน Mewika ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวดูซิว่า Mewika จะพาคุณไปอยู่ซอยไหน แห่งหนตำบลใดรอรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ